สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพล่าสุดน้องใยไหมดาราเด็กชื่อดัง ต้องบอกเลยว่าวันเวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆค่ะ เผลอแป๊บเดียวน้องใยไหม ชินารดี ดาราเด็กชื่อดังในอดีตโตเป็นสาวแล้ว แถมยังฉายแววนางเอกสุดๆ หากพูดแค่ชื่อหลายคนอาจจะยังนึกไม่ออก แต่ถ้าเห็นหน้าในอดีตของน้องใยไหมแล้วต้องร้องอ๋อกันแน่นอน เพราะเด็กคนนี้ดังมาก เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เล็กๆ โดยเจ้าตัวนั้นเริ่มเข้าวงการจากการประกวด เอ็ม แอนด์ ซี Baby Contest สองพันแปด คว้ารางวัลชนะเลิศและรางวัลชนะเลิศหนูน้อย อาแลคต้า สองพันแปด และมีโฆษณา Baby Mile มีผลงานการแสดงเรื่องลิขิตเสน่หา รับบทเป็นไข่ตุ๋นที่โด่งดังและเป็นที่พูดถึง ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็ก ทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สิบหก ปีแล้ว มีพัฒนาการความสวยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหน้าตาและรูปร่าง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังเคยเผยเคล็ดลับการดูแลแบบง่ายๆ ในช่วงวัยรุ่นเอาไว้ว่า ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องสิวผดค่ะ หมายว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการล้างหน้าให้สะอาด แต่อย่าล้างบ่อยเกินไป ถ้าล้างบ่อยๆจะทำให้ผิวหน้าบางลง และเวลาไปเจอมลภาวะจะทำให้เข้าสู่ใบหน้าได้ง่ายขึ้น อย่างเวลาไปงานที่ต้องแต่งหน้าต้องเช็ดเครื่องสำอางให้สะอาด ล่าสุดยายไหมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองใน ไอ จี ซึ่งต้องบอกว่าสวยละมุนจนทำเอาแฟนๆใจละลายไปตามๆกันเลยค่ะ โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Daisy Butter งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยของน้องใยไหมกันอย่างมากมายเลยค่ะ สวยน่ารักมากๆครับ น่ารักมากๆ ยายสวยอ่ะ สวยจุงงับ สวยที่สุดน่ารักมากเลยครับ รักนางฟ้าคนงามมากละจ้า สวยคมไร้ที่ติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ